แล่นจนฮอดหนทางยางยังบ่ขึ้น บ่สมส่วนมัน เอากล้องแหม
ต้นกกกกวาว ให้มันตรง ให้มันแข็งแรง หลาน ยืนเบิ่ง หาความรู้ จำได้ว่านี่ไปเฮ็ดได้บาดนี้
อืม
เฮ็ดเอา นี่ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ
ติดยาวๆมันจั่งอุ้มลมดี
ปู่กับหลาน ยังไม่เสร็จภารกิจนะครับ เอาให้เสร็จวันนี้ ทีเดียวนอน ให้เวลาตื่นเที่ยง นะพ่อตื่นเที่ยงเลยพ่อมื่น
มันอยู่ว่าเที่ยง เที่ยงครับ
<laughs> ตีห้าก็แงกก็แงกแล้วอ่ะ
นี่คือ
ตีสี่นี่เริ่มมีเสียงแล้ว
นี่จะมูตัวน่ะตีสวย
หาก้อนปูนกัน
เพื่อหลานโดยเฉพาะ
หาก้อนปูนมาเต็งกัน
เที่ยงเสียที่เบา
เสี้ยนครับ
ว่าจะเบาตัวเนี้ย
เบิ่งไว้ ไปทาไปเฮ็ดอยู่พู้น
เบิ่งไว้หายังมันจะไปเฮ็ด
ง่วงนอนนี่แต่ว่าสู้ <laughs> ทั้งปู่ทั้งหลาน
ลูกเป็นเก่งเลยที่นี่ หนักแข้งขา มีอย่างนี้
มีเวลาก็สิได้แล่น
เป้าอิหยังก็ลูกตั้งชื่อว่าจั่งใด
สองห้อง อื
บ่ไปตั้งชื่ออยู่บ้านแหม
ม
ตั้งว่าหั้นแหม
อืม ชื่ออะไรดี
นั่น
มีเวลา
ว่าว
เทศ
สองเซียนบ่
ว่าวสองเซียนจากร้อยเอ็ด ว่าวป๋าเอฟกับ เซียนสวีฟ ส่งเข้าประกวดหนองกรุงศรีครับ เอาเว้ยกูถ่ายรูป เที่ยงคืนกว่าแล้วครับป๋าเอฟ
นอนรวดไป ไป วิด นอนบ่เฮา
บ่รู้อะ
ก่อนที่แจ้งยังลุกขึ้นมาติดไฟ
อืม นอนไว้ก่อน ปู่ง่วงนอนแล้ว
ไปนอนไป อาบน้ำไป
นั่นนะ
ปู่สิบ่เซ็นเด้อบ่หั่น <laughs> ก็ห่มอยู่ไสบุ อยู่นี่บ่บุ นอนไสหั่นนอนนำปู่ติ นอนนำพ่อ